ท่านอย่าเพิ่งคุยนะคะท่านฟังก่อนท่านจะได้รับทราบว่าดิฉันได้พูดอะไรให้กับท่านฟังบ้างนะคะท่านจะได้บอกว่ามันไม่ชัดเจนอย่างไรเพราะที่ดิฉันได้ตอบท่านไปนี้ถือว่าเป็นความชัดเจนแล้วก็มีกำหนดการกรอบการทำงานอย่างชัดเจนแล้วด้วยค่ะอยากให้ท่านฟังให้ชัดเจนนะคะดิฉันเอง อยากที่จะเห็นพี่น้องประชาชนมีกำลังใจที่ดี อยากที่จะเห็นข้าราชการได้ทำงานด้วยความมุ่งมั่นแล้วก็ไม่ต้องมีภาวะกดดันจากทางโซเชียลนะคะว่าทำงานหนักมากแต่โซเชียลไม่ได้เอาไปออกให้คนอื่นเห็นเลยแต่ในขณะที่บางคนไม่ได้ทำอะไรเยอะแต่โซเชียลเยอะทั่วประเทศไปหมด อันนี้มันเป็นการบั่นทอนจิตใจของผู้ทำงานหน้างานจริงๆฉันก็อยากให้ท่านได้ปรับแนวความคิดเสียใหม่ว่าในขณะนี้ทุกๆหน่วยงานค่ะลงไปในพื้นที่แล้วก็อยากที่จะเห็นพี่น้องประชาชนนั้นได้รับการดูแลอย่างดีที่สุดแล้วก็สถานการณ์กลับคืนมาสู่ปกติโดยเร็วก็ขอให้ท่านได้วางใจนะคะแล้วก็ได้ช่วยกันทำงานช่วยกันตรวจสอบแบบนี้ดีแล้วค่ะแต่ว่าขอให้เป็นการให้กำลังใจซึ่งกันและกันค่ะขอบคุณท่านประธานค่ะ